สวัสดีค่ะ เด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะ ในหมวดชีวิตประจำวันค่ะ วันนี้อาจารย์สุภาจะมีขนมมีนมนะคะ หลายอย่างเลยนะคะ ให้เด็กๆได้ดูนะคะ วิธีการแกะขนมนะคะ วิธีการ แกะนมมาทานนะคะ เรามาดูเลยค่ะว่าอันนี้เราจะทำได้ไหมนะคะ ง่ายๆเลย มาดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆดูสิคะอาจารย์สุภามีขนมหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทิวลี่เห็นไหมคะคอนเฟลกรสช็อกโกแลต ไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้ไม่ว่าจะเป็นอะไรคะมัสเมโล่ไม่ว่าจะเป็น เยลลี่ เยลลี่ถ้วยนะคะ หรือว่าเป็นวิตามินซีที่อยู่ในขวดเห็นไหมคะ เราสามารถทานได้เองแล้วนะคะ เพราะว่าเด็กๆสามขวบขึ้นไปแล้ว เด็กๆสามารถช่วยเหลือตนเองได้แล้วนะคะ เรามาดูสิ่งแรกของเราเลยนะคะ นม นมนี้นะคะมันก็จะมีอะไรคะ มีหลอดอยู่ข้างหลัง เห็นไหมคะ เราก็สามารถดึง ดึงนะคะ ดึงหลอดนมมาได้นะคะ แล้วเราก็ แกะ ซองพลาสติกของมันนะคะอ่า เขาทำมาให้เราเห็นไหมคะ ตรงปลายแหลมเนี่ย ปลายของหลอดเขาจะแหลมเพื่อที่เราจะได้เจาะรูเข้าไปได้ เราจะเห็นรูไหมคะ เราก็สามารถเอาปลายแหลมเนี่ย เจาะเข้าไปที่รูนี้ได้นะคะ พอเราเจาะเข้าไปปุ๊บก็เป็นไงคะเด็กๆ มันก็ทะลุเราก็สามารถดูดได้ แต่บางครั้งเนี่ย เราสามารถแกะมาจากทางนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ดูดจาก จากอะไรคะ จากหลอด เราก็สามารถแกะแล้วเราก็ทำไมคะ ตัดแล้วก็ เทใส่ในแก้วเห็นไหมคะ มีมีหลายวิธีเลยเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่เอาจากหลอดนี้นะคะ เราก็สามารถทำไมคะ ตัดค่ะ ตัดที่มุมมัน ถ้าว่าเออบังเอิญหลอดมันเสียหรือหลอดไม่มี เราก็ตัดที่มุมมุมของนมกล่องนมนะคะ แล้วเราก็ทำไมคะเด็กๆ เทใส่เข้าไปใน แก้วค่ะ เอามาทานได้นะคะอ่าเทพอประมาณเลย เทเสร็จแล้วเราก็สามารถดื่มนมได้นะคะ แต่นมที่มันทำไมคะ ถ้าเราทำแล้วมันหกเลอะเทอะ เราก็สามารถที่จะ เช็ดได้เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นการอะไรคะ ช่วยเหลือตนเอง ช่วยเหลือคุณแม่ ดูแลความสะอาดเรียบร้อยของ สิ่งแวดล้อมของเรานะคะ เราเสร็จไปแล้วค่ะ นมหนึ่งอย่างเห็นไหมคะ ต่อไปเราก็มีอะไรคะทิวลี่ อ้าวทิวลี่นี้ก็เป็นอะไรคะ เป็นซองค่ะ มันจะมีอะไรคะ ทางนี้เขาตัดเอาไว้เป็นหยักๆเอาไว้ เราดูซิมีปุ่มไหมตรงไหนที่เราจะฉีกได้นะคะ ส่วนมากเขาจะทำเอาไว้ให้เรานะคะ เนี่ยมันจะมีปมตรงนี้ เราก็สามารถทำไมคะ ฉีกได้เลย เห็นไหมคะ อ๋อ เราก็ทานได้แล้ว อืม เราเวลาทานเราต้องแกะออกมาให้หมดนะคะ เราจะไม่ทานที่ฟลอยด์ของมันนะคะ ทางนี้เป็นฟอยล์ ฟอยล์นี้จะมีพิษต่อร่างกายของเรานะคะ เราต้องแกะทิวลี่นี้ให้ทำไมคะ ให้หมดเลย ถ้าอันนี้เราดึงไม่ได้เราก็ทำไมคะ ใช้กรรไกรตัดได้นะคะ แล้วเศษกระดาษเราก็ทิ้งในขยะ เราเราต้องแกะ ออกมาให้หมดเลยนะคะ อ้าว เราเก็บไว้ก่อนนะคะ อ้าว ใส่จานเอาไว้ เซี่ยงไฮ้ก็เหมือนกัน แต่เซี่ยงไฮ้มันทำไมคะ ซองมันเล็กกว่ากัน การฉีกมันก็จะง่ายกว่ากันใช่ไหมคะ อ่า ดูซิมีรอยฉีกไหม โอ้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มีรอยอะไรคะ ดำๆอยู่ตรงเนี้ย ที่ดำๆนี้ให้เราทำไมคะ ให้เราสามารถที่จะฉีกเข้าไปได้เลยนะคะ เราก็ฉีกซองตรงดำๆนี้ อ้าว ถ้ามันไม่ขาด บางทีมันจะเหนียว เอ้า เราก็ใช้กรรไกรในการตัด แล้วเราก็ทิ้งตัวเศษ กระดาษหรือฟอยล์เอาไว้ เราใช้มือนะคะ สองมือในการดันขึ้นมา แล้วเราก็ทานได้นะคะ เราจะไม่ทานซองของมันที่มีฟอยล์อยู่เป็นอันตรายนะคะ เด็กๆ เราสามารถพับอย่างนี้แล้วก็ทานได้เลย อ้ำอร่อย อ้าว ทานได้แล้วสองอย่าง มัสเมโล่ก็เหมือนกัน เห็นไหมคะ เขาจะมีรอยไหมนะคะ ดูสิ หาดูสิ อ้าว มีตรงนี้อีกเหมือนกัน เราก็สามารถทำไมคะ ฉีกออกมาทานได้ นะคะ อย่าลืมนะคะ ของหวานที่ทานไปเป็นไงคะ ต้องไปบ้วนปากแล้วก็แปรงฟันด้วยนะคะ เศษที่หล่นเราก็เก็บไปทิ้งขยะ อันนี้ค่ะ เป็นขวดค่ะ วิตามินซี นะคะ ทานแล้วเพื่อป้องกันเลือดออกตามไรฟัน ป้องกันหวัดได้ แต่เราทำไมคะ ไม่ควรทานมากนะคะ มันจะเกิดการสะสมได้ เราเคยเรียนมาแล้วการเปิดปิดฝาขวด เห็นไหมคะ อ้าว เราก็ปิดได้ พอทานแล้วเราก็ปิดได้ พอเราจะทานเราก็เปิด เห็นไหมคะ มันจะมีการหมุน หมุนทาง ขวา หมุนทางซ้าย เห็นไหมคะ อ้าว เปิดมา เราทานกี่เม็ดคะเด็กๆ เราทานครั้งละหนึ่งเม็ดพอนะคะ เราไม่ควรทานมาก เพราะมันก็เป็น สิ่งที่มีน้ำตาลอยู่ด้วยนะคะ จบแล้วค่ะ การอะไรคะ แกะขนมมาทานนะคะ การ ตัดนม เห็นไหมคะ เทใส่ถ้วยทานเห็นไหมคะ เด็กๆสามารถทานได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมพอเราทานของหวานทานขนมเสร็จแล้วเราไปทำอะไรคะ ถูกต้องเลยค่ะ ไปบ้วนปากถ้าเราอยู่ข้างนอก แต่ถ้าเราอยู่บ้านเราก็ควรจะแปรงฟันนะคะ เพื่อให้สุขภาพฟันของเราดีขึ้นนะคะ เราต้องรักษาฟันของเรา บ๊ายบาย ไปทานนมกันทานขนมกันดีกว่าค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กทำไมคะ ได้พึ่งพาตนเองได้นะคะ ได้ใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขนะคะ เด็กๆสามารถทำกิจกรรมได้ด้วยตนเอง เช่น การ เทนม เห็นไหมคะ แกะนมนะคะ การฉีกขนมทานเองนะคะ พอทานเสร็จแล้วเราก็สามารถเอาขนมทำไมคะ เอาเปลือกขนมเนี่ยที่เป็นซองไปทิ้งขยะได้นะคะ เป็นการช่วยเหลือตนเองได้อย่างดีเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆทานขนมสามารถแกะเองได้ยังคะ เด็กๆสามารถดื่มนมเองได้ไหมคะ ช่วยเหลือตัวเองให้ได้นะคะ เด็กๆ